สวัสดีครับ วันนี้ลุงสมบัติจะมาสอนพาทำปั้นน้ำตาลอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะพาปั้นลิงตกปลามาดูกันเลยนะจ๊ะจะได้ไม่เสียเวลา
ตอนนี้ไปไหนก็ลำบาก ผู้ใหญ่สงสัยจะประกาศเรื่องนี้แล้วมั้ง เออไอ้นี้
ก่อนอื่นก็ทำรูปลิงก่อนนะครับนี่ไงทำลิงก่อนเห็นไหม ลิงอุลังอุตัง แล้วก็เอาไม้เล็กๆนะครับไม้ที่เราปั้นนี่ผ่าให้เป็นเล็กๆแล้วก็มาทำเป็นคันเบ็ดนะครับ ก็เอาน้ำตาลมายึดติดหน่อยนะครับจะได้แข็งแรง มาแปะตรงนี้ทำที่ยึดติดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่หมวกให้ลิงหน่อยนึง ลิงก็ใส่หมวกหน่อยนะครับอ่าลิงตกปลาก็จะใส่หมวกหน่อยนึงแล้วก็มาทำปลากัน แล้วก็เอาด้ายเย็บผ้านะครับ มาทำเชือก นะครับ แล้วก็แปะหางปลา นี่นะครับ ก็จะเป็นหางปลา ทำทำคีบหลังปลากันนะครับ แล้วก็มาทำคีบ ใต้ท้องกัน นี่นะครับก็จะได้ปลาแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม แล้วก็ใส่ตาหน่อยหนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วก็มามัดนะครับ ก็จะเป็นได้รูปลิงตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย นี่คือลิงตกปลาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย